ครับผมวันนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกทีหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับเมื่อนี้นะครับกระตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบแปดกันยายนหกสี่ครับผมนะครับ ควายแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ใส่ราคาไว้เลยนะครับเนาะ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา นะครับ แสนสามหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับ เขาเป็นลูกเทพมงคลนะครับเด้อแต่บ่มีใบมีหลอดนะครับถ้าเซียนควายให้เบิ่งเอานะครับ เซียนควายเบิ่งเอานะครับ นี่แม่เขาครับผมแม่เขาสูงร้อยสี่สิบห้า แต่สำหรับเมื่อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับที่เปิด เฉพาะลูกสาวนะครับ เด้อแม่สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ แม่สวยนะครับ แม่สวย นี่ครับแม่เขา แม่เขาสูงร้อยสี่สิบห้า แต่สำหรับเมื่อนี้วิทย์ภูเขียวสิเปิดแต่ ลูกสาวครับผม ลูกสาวอายุเจ็ดเดือนครับผม เจ็ดเดือนนะครับ ความสูงอยู่ที่นะครับ ร้อยสิบแปดสิบเก้าครับผม อายุเจ็ดเดือน นะครับ ความสูงอยู่ที่ร้อย สิบแปดสิบเก้านะครับ เป็นควายลำโตหนานะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ อ้างดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่ง รอบตัวครับผมสำหรับเบอร์โทรวิทย์ภูเขียวกับ ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ นี่ครับเบิ่งลำตัวเบิ่งหน้าเขาครับผม หนาครับผมลำตัวหนานะครับ ลำตัวหนา แข้งขาดีครับผม คือปึกเผาใหญ่นะครับ ปึกเผาใหญ่นะครับรายละเอียดดีนะครับแข้งขาใหญ่ เอาถ้าผู้ใดสนใจแล้วครับผมถ้าผู้ใดสนใจแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ